ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาว Rannarin Lunlat ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้าน กม. 0 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 4 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2539 อายุ 27 ปี ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ 18 หมู่ที่ 6 ตำบลดงยาง อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น การปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ การปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู คุณธรรม จริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ การเห็นความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน การเห็นความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาติ จรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค การประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน การทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน จิตวิญญาณความเป็นครู การเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา การตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งดีๆ ให้กับผู้เรียน การสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน การรู้จักให้อภัยปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน การทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู การมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ การปกป้องป้องกันมิให้ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน การนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ คุณภาพผู้เรียน ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และการพัฒนาผู้เรียน การรวบรวมการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม การมีส่วนร่วมในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ การทำงานเป็นทีม หลักการทำงานเป็นทีม การพัฒนาทีมงาน งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับการบริหารงานทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ หรืองานกิจการนักเรียน หรืองานบริหารงบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติตนที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบคุณค่ะ